ทำอะไรดีหลัง4 โมงครึ่ง
สวัสดีค่ะ ทำอะไรดีหลัง4โมงครึ่งวันนี้นะคะ กับชมพู่แสงระวีตรีวิเชียรค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่ไส้เดือนกัน หลังจากเมื่อ EP ที่2เนี่ยเราได้ดูวิธีการเลี้ยงไส้เดือนกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเก็บผลผลิตของไส้เดือนนะคะ ไปจำหน่ายกันนะคะ ว่าเรามีขั้นตอนวิธีการใดบ้างนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็หาซื้อถุงนะคะสำหรับใส่มูลไส้เดือนนะคะ ซึ่ง อย่างชมพู่ซื้อมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นถุงสำเร็จแบบนี้เลยนะคะ เนาะแต่ถ้าเราจะใช้ถุงที่เราออกแบบเองก็ได้นะคะ แต่ว่าราคามันก็จะแพงขึ้น อย่างใบนี้นะคะ ก็ราคาจะอยู่ประมาณที่เฉลี่ยใบละประมาณ2บาทนะคะ ถุงเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ มูลไส้เดือนที่เราเตรียมพร้อมไว้สำหรับการจำหน่ายกันค่ะ ค่ะเมื่อเราร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลุมไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะช่วยรักษาความชื้นให้กับมูลไส้เดือนของเรา ไม่ให้มันแห้ง แล้วก็จุลินทรีย์ที่อยู่ในมูลของเขาเนี่ย ก็จะได้ไม่ตายด้วยนะคะ ก็จะได้เกิดประโยชน์กับต้นไม้อย่างสูงสุดนะคะ ในกองของมูลไส้เดือนเนี่ยนะคะ มันจะมีมูลด้วยกัน2ฝั่ง เพราะว่าที่ร่อนของเราเนี่ยจะเป็นที่ร่อนยาวๆแบบนี้นะคะ ฝั่งทางที่อยู่ใกล้ๆชมพู่เนี่ยคือฝั่งที่ละเอียดนะคะ ที่จะเอาไปจำหน่ายได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ทางโน้นเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่หยาบนะคะ ก็จะมีพวกไข่หรืออะไรของมันเนี่ยผสมอยู่ด้วยนะคะ จริงๆเนี่ยบางที่เนี่ยเขาเอากลับไปเลี้ยงใหม่นะคะ แต่อย่างของชมพู่เนี่ยไม่ได้เอากลับไปเลี้ยงใหม่ แต่ว่าฝั่งทางโน้นเนี่ยเราก็จะคัดเลือกเอาไว้เพื่อใช้ในสวนของเรากับต้นไม้ของเรานะคะ เพราะว่าจริงๆมันประโยชน์ของมันเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่า มันดูไม่สวยไม่สวยงามเราก็เลยเอาเก็บไว้ใช้ในสวนนะคะ ลูกค้าจะได้ของสวยๆเอาไปใช้ ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะตักยังไงนะคะ จริงๆเนี่ยร้านหลายๆที่ที่ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการชั่งเนาะก็คือ1ถุงเนี่ยจะบรรจุ1กิโลกรัมแต่อย่างของที่สวนเราเนี่ยเราถือว่าเราไม่ได้ทำในเชิงการค้าซะแบบ 100% เลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะให้ผลประโยชน์กับลูกค้าให้ได้มากที่สุดด้วยนะคะ แล้วก็ <laughs> จริงๆคือเราไม่อยากเสียเวลามาชั่งด้วยนะคะ เราก็จะบรรจุนะคะ ใน1ถุงเนี่ยเราจะบรรจุอยู่ที่ประมาณ3ปุ้งกี่อันเนี้ยนะคะ ใส่ไปเลย นี่นะคะ3ปุ้งกี่แบบนี้นะคะ ถ้าเราเอาไปชั่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณโล3ขีดหรือโลครึ่งก็แล้วแต่ความชื้นของมูลไส้เดือนของเราในวันนั้นด้วยนะคะ เราก็เอามาใส่กระมังตั้งไว้ อุ้ย อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ที่เราบรรจุมูลไส้เดือนนะคะ นี่เราก็ใส่ไปเลย หรือว่าถ้าบ้านใครอ่ะไม่มีถุงแบบนี้นะคะ แล้วอยากจะใส่เป็นถุงอย่างอื่นที่แบบ เรามีอยู่ที่บ้านเงี้ยก็ได้เหมือนกัน อย่างที่พวกเคยใส่แบบเป็นถุงใสๆนะคะ แล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่า มันก็จะ ดูไม่ค่อยสวยงาม แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ความชื้นของมันน่ะก็จะออกไปได้ง่ายขึ้น เพราะว่าความบางความหนาของถุงด้วย อย่างเงี้ยเขาทำมาแบบหนาพิเศษ มันก็จะทำให้เก็บความชื้นได้ดีขึ้นค่ะ มูลของเขาเนี่ย มูลของไส้เดือนเนี่ยสังเกตนะคะ มูลของไส้เดือนเนี่ยจะละเอียดแล้วก็ร่วนมากนะคะ ไม่ว่าจะแห้งยังไงอ่ะเขาก็จะแบบไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยสามารถดูดซึมอ่ะเอาไปใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะช่วยให้ดินที่ในที่ต้นไม้ของเราเนี่ยร่วนสุยขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของเขา แล้วจริงๆแล้วอ่ะในมูลไส้เดือนอ่ะมีจุลินทรีย์เยอะมากนะคะ มีแบบพวกแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์อ่ะประมาณกว่า300ชนิดเลยนะคะ ลองไปสืบหาทางอินเทอร์เน็ตดูได้นะคะ อย่างแบบพวกสวนทุเรียนอ่ะเขาก็จะนิยมเอาไปใส่ เพราะว่าในมูลไส้เดือนอ่ะมันจะมีแบบ แบคทีเรียตัวหนึ่งที่ช่วยยับยั้งการเป็นเชื้อราที่โคนอ่ะของต้นของทุเรียนได้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นถุงของไส้เดือนที่เราใส่พร้อมและเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการปิดผนึกกันว่าเราจะปิดผนึกยังไงถึงจะพร้อมขายได้นะคะ ค่ะและในขั้นตอนของการปิดผนึกถุงนะคะ เราก็ต้องมีเครื่องอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องซีลเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องซีลสุญญากาศนะคะ เพื่อถุงมันจะได้โป่งๆนะคะ เครื่องซีลวันนี้เนี่ยก็ซื้อมาประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะเขาก็จะมีเวลาให้เราตรงเนี้ยนะคะ ซึ่งตรงเวลาเนี่ยก็จะแบบคือเหมือนอันนี้คือเขาจะหนีบแค่3วิ คือถ้าเกิดสมมติเราซีลนานเกินไปอะถุงมันก็จะขาดได้นะคะ ในวิธีการซีลก็คือเราก็เอาถุงไส้เดือนของเรามาเนาะที่มีแบบมูลไส้เดือนอยู่แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ก็ให้มีลมอยู่ข้างในหน่อยเพื่อถุงมันจะได้โป่งๆนะคะ ดินจะได้ไม่แน่น ก็วางแล้วก็ซีลไปเลย3วิ พอ3วิเขาก็จะตัด อันนี้เครื่องนี้ดีคือเขาจะตัดความร้อนให้เราเองนะคะ พอครบ3วิปุ๊บเขาก็จะตัดความร้อนให้เราเอง แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งให้รอยซีลเนี่ยมันเย็นลงหน่อยนะคะ เพื่อเวลาเราดึงมันจะได้ไม่ยืดขึ้นมากับถุงนะคะพอเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็คือพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ แบบนี้ก็คือถุงละ20 บาทนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปซีลกันต่อให้เสร็จนะคะ อันนี้คือมีออเดอร์ของลูกค้าสั่งจองแล้วนะคะ
และนี่ก็เป็นมูลไส้เดือนที่บรรจุถุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะจำหน่ายได้แล้วนะคะ
ทำอะไรดีหลัง4 โมงครึ่ง